สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอยหนึ่งครั้งพร้อมแนวทางคัดเน้นๆทั้งหมดวันนี้ 3 คู่เลยนะครับผมแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมเมื่อวานนะก็เรียบร้อยไปนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมยังเหงาเลยนะผมแพ้ไปถึง2-0นะครับเดี๋ยววันนี้มาขอแก้มือนะครับผมก็เป็นเบติสพบกับบาร์เซโลนานั่นเองนะครับเรอัลเบติสนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ส่วนทางบาร์ซ่านะผมชนะ4เสมอไป1ไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ถ้าให้มองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นบาร์ซ่าบุกไปเยือนเบติสนะชนะมาได้2-1นั่นเองนะครับมาดูนัดล่าสุดของทางเบติสนะผมก็ชนะราโยเบเยโกโนมาได้2-1นั่นเองนะครับผมก่อนหน้านั้นนะครับผมในบอลโคปาเดเลนะครับผมชนะอีบิซ่ามาได้นะครับผม4-1ก็ถือว่าฟอร์มดูทรงดีนะเพราะ2นัดหลังสุดเขาชนะหมดเลยกับกันกับบาร์ซ่านะผมนัดล่าสุดก็ชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้1-0ก่อนหน้านั้นนะครับผมไปเยือนทาง CF Intercity นะครับผมก็ชนะมาได้4-3นะครับผมก็ถือว่าชนะสกอร์สูงมากเลยนะครับแต่ถ้าให้มองวันนี้นะผมบาร์เซโลนาก็แอบเปิดมาถามว่าดุไหมก็จบที่2ประตูเท่านั้นนะครับผมจบ1ประตูเนี่ยเจ็บไปครึ่งตัวนะครับผมก็ยังถามว่าน่าลุ้นกว่าไหมก็ยังมองว่าน่าลุ้นกว่าแต่ถ้าให้มองจริงคู่นี้นะผมโอกาสที่จะมาเปิดเกมสูงมีอย่างมากเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้เกมรับของทางบาร์เซโลนาดูหลุดลุ่ยมากนะผมนัดนี้ผมมองเลยว่าสกอร์สูงได้เลยนะครับ แล้วจัดไป1คู่นะครับผมก็มาจัดให้ก็เป็นบอลเบลเยียมครับนะผมเป็นคู่ยูไนเต็ดเซนหรือแซงกิลุนนั่นเองนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทาง KAA เกนนั่นเองนะครับ แซงกิลุนนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะมา5นัดติดเลยฟอร์มร้อนแรงมากกับกันกับทาง KAA เกนนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้ไป1นะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมาทั้งหมด3ครั้งเป็นทาง KAA เกนนะครับผมที่ยังไม่สามารถชนะทางแซงกิลุนได้แม้แต่นัดเดียวนะผมเจอกันมา3ครั้งใช่ไหมเป็นทางแซงกิลุนชนะ2และเสมอไป1นะครับแล้วมาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทางแซงกิลุนนะครับผมก็ชนะอันเดอร์เลมาด้วยถือสกอร์3-1ก่อนหน้านั้นนะผมก็ชนะทางออสเทนเต้มาได้ถึง3-0ถือว่าฟอร์มดีอย่างมากกับกันนะครับผมกับทาง KAA เกนนะผมนัดล่าสุดก็ไปพ่ายกับรอยัลอันเวิร์มาถึง3-0ก่อนหน้านั้นก็เสมอก็ซองดาร์กดีแอดมานะผม0-0นั่นเองนะครับถือว่าฟอร์มดูทรงกลางๆมากถ้ามองจากคู่นี้แล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของแซงกินลุนดูกินขาดจริงๆนะทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นทั้งสถิติที่เคยเจอกันนะผมคุมขาดเลยทุกอย่างจริงมันจิ้มไปทางที่แซงกินลุนจริงนะครับผมขอแค่จบเพียง1ประตูทุกอย่างยิ้มหวานเลยนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าแซงกินลุนชนะได้แน่นอนจิ้มมาที่แซงกินลุนได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายนะผมที่ผมจัดให้ก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ทางฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์บลูเชลซีนะครับฟูแล่มนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1ส่วนทางเชลซีนะผมชนะ1เสมอ1แพ้ไป3ฟอร์มผิดหูผิดตาอย่างมากและมาดูสถิติที่เคยเจอกันมานะครับผมก็เจอกันมาทั้งหมด32ครั้งนะครับผมก็เป็นฟูแล่มชนะเชลซีได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะเสมอไป10แล้วไปที่เหลือเป็นทางเชลซีชนะไปถึง21ครั้งถ้ามองจากเรื่อง head to head นะครับผมก็ต้องยอมรับเลยว่าเชลซีข่มยับจริงๆนะผมแต่ในช่วงปัจจุบันนี้ก็ฟูแล่มก็พัฒนาทีมขึ้นมาเยอะมากนะผมกลับกันกับเชลซีที่รู้สึกว่า drop ลง drop ลงเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดทางฟูแล่มนะผมก็ทำได้ดีชนะเฮาซิตี้มาได้2-0ก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกก็ชนะเลสเตอร์มาอีกนะครับผมถือว่าฟอร์มร้อนแรงอย่างมากนะครับผมกลับกันกับเชลซี นัดล่าสุดก็อย่างที่เราเห็นสภาพนะผมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาถึง 4-0 ก่อนหน้านั้นนะผมก็แพ้แมนซิตี้มาเสมอฟอเรสต์นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มลุ่นๆดอนอย่างมากนะครับแต่ให้มองเรื่องลำดับตอนนี้ฟูแล่มอยู่ลำดับที่7นะครับผมถ้าชนะนัดนี้เขาจะมีทั้งหมด31คะแนนแต้มจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่ที่6ด้วยกลับกันกับเชลซีนะผมตอนนี้มี25คะแนนชนะนัดนี้แต้มแค่จะเท่าฟูแล่มนะครับผมอาจจะแซงฟูแล่มได้ถ้าชนะสัก2ประตูนะครับถ้ามองจากความพร้อมนะผมก็ต้องบอกเลยว่าฟูแล่มมีปัญหานิดนึงนะผมอย่างมิโตวิชนะผมเจ็บอีกแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ลงนัดนี้นะครับผมแต่ที่เหลือก็พร้อมหมดส่วนทางเชลซีเนี่ยถามว่าขาดเยอะไหมนะครับผมลาฮิมสเตอร์ลิงพูลิสิตนะครับผมอามาโดโบย่านะครับหรือโอบามิยองก็ไม่พร้อมนะผมกองเต้รูเบนลอฟตัสชีกนะผมเบนชีเวลลิเจมไม่พร้อมนะผมกองหลังก็โฟฟาน่าไม่พร้อมนะผมก็คือว่าตัวเจ็บเยอะมากนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างเอดูอาร์เบนดี้ก็ไม่พร้อมนะผมแต่ที่เหลือพร้อมหมดนะครับผมแต่ถ้ามองจากคู่นี้แล้วจริงๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเชลซีอาการน่าเป็นห่วงมากเรื่องตัวเจ็บทั้งตัวเจ็บนะครับผมทั้งเรื่องฟอร์มนะช่วงนี้ถือว่า drop ลงแย่ลงอย่างหนักมากนะครับผมก็ตอนนี้จากสิงห์บลูเชลซีกลายเป็นแมวน้อยสีน้ำเงินไปแล้วนะครับผมดูหน่อมแนมมากแต่ผมมองว่าวันนี้นะผมจากแมวน้อยวันนี้จะกลายเป็นสิงห์เหมือนเดิมนัดนี้ผมเลยมองว่าสิงห์บลูเชลซีโอกาสที่จะมากู้ชื่อในนัดนี้ได้มีแน่นอนนะผมนัดนี้ขอมองไปที่สิงห์บลูเชลซีได้เลยนะครับถึงตัวจะอยู่ไม่ครบกันแล้วแต่นะผมแต่ผมมองว่ามาตรฐานทีมมันต้องดีกว่าฟูลแลมอยู่แล้วนะครับผมและเรื่อง head to head มันข่มกันขาดด้วยนัดนี้เลยมองว่าเชลซีเอาได้แน่นอนนะผมจิ้มไปที่สิงห์บลูเชลซีได้เลยนะครับ วันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด3คู่นะครับผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย และใครมีความคิดเห็นยังไงนะผมว่าคิดว่าคู่เชลซีจบเท่าไหร่มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมและ1 ทุ่มตรงเรามีไลฟ์สดมาพูดคุยกันอย่าลืมนะครับ